เอาล่ะก็สวัสดีครับผมทัศน์นี่เกม <laughs> Snap Marvel ฮะโอ้ห่างหายไปนานไม่ใช่หรอกนั่งไปฟาร์มอะเพราะว่า เกมมันก็ปรับมาเรื่อยๆนะเพราะว่าซีซั่นเก่าๆอะ ไอที่ว่าหายไป2ซีซั่นไม่ใช่เพราะอะไรนะไต่ rank ไม่ขึ้น <laughs> อยู่แค่เท่าไหร่วะเราก่อนอยู่แค่ประมาณ60 60ไม่ถึง60 58 59 rank เมื่อกี้ก็อยู่ที่30ยังไม่ขึ้น40อะหาโอกาสขึ้นยากมากเพราะว่า นั่งจัดเด็กอะ แต่เอาง่ายๆก็คือถ้า เราไม่ได้การ์ดใหม่เลยมันก็ไปต่อไม่ได้นั่งคิด <laughs> โอเควันนี้จะมาเล่น deck อะไรดีมีหลาย deck ฮะอันนี้ลงมาก็บอกไปแล้ว deck ทิ้งบอกไปแล้ว ดีบอกไปแล้ว M ไปแล้ว ไอ้ deck M นี่เน้นเสริมพลังเดียวฮะ ทิ้ง bomb ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทิ้ง bomb ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือให้เอาตอนมัน แยกร่างกันเพราะว่าจุดใส่ใจไอ้ใจการสังคับหลักก็คือเอาตอนดีที่สุด <laughs> เพราะว่าถ้าขาดไปนี่ก็คือไม่รอดเหมือนกัน โอเค M ไปแล้วรถอันนี้เด็กขายฝัน นี่เด็กแดกคนช่างฝันนี่อันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็อัพเกรดใกล้เต็มแล้วฉางชี พี่ฉางต้องเรียกว่าพี่ฉาง โอดินก็ไม่รู้น่าจะใกล้นะมั้ง อันนี้ก็น่าจะใกล้แล้ว โอเคเด็กขายฝันแล้วก็กาแล็กตัส นี่น่าจะเล่นยาก <laughs> เล่นยากสัสๆเลยไม่ได้เล่นยากธรรมดา เพราะว่ากว่าจะได้ไอ้ negative ไอ้ negative นี่สุ่มได้จากกล่องนะจะเปิดให้ดูทีหลัง แล้วก็เซตทอกระดอกว่าจะเอามาใช้นั่นแหละแต่มันนั่งทดลองแล้วมันไม่ได้ อย่างเงี้ย โอเคเพราะอันนี้มันก็เล่นยากอยู่เล่นยาก กระโดดนี่ก็นี่ฮะไอตัวนี้กระโดด นี่ก็ว่าจะลบทิ้งอยู่มันใช้อะไรไม่ได้ แล้วก็มีโอเค สำหรับซีซั่นนี้ผมก็จะไต่ rank ด้วย3 deck หลักๆนะ มีปลด limit ก็กัดจากซีซั่นที่แล้ว <laughs> รีบสะสมเลยเพราะว่า เอาตังค์ไปซื้อกาแล็กตัสเลยไอ้ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาโทเค็นไปซื้อกาแล็กตัสแล้วก็การนี้ออกมาเลยทันทีปึ้ง แล้วผมก็นั่งคิดว่า what the fuck ไม่น่ากดซื้อเลยกาแล็กตัสอย่างเงี้ย ว่ามันช่วยไงปลด limit การที่มันไม่มีความสามารถให้มีความสามารถ ก็ดีแต่ว่าดีไหมก็ดี นี่ก็ไต่ rank ได้ดีอ่ะ ยังดีอยู่ แต่ข้อเสียเหรอ ถ้าเจอ deck สายลดพลังก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ก็ไอ deck ขายฝันเมื่อกี้แหละ deck ลด แล้วก็ deck ย้ายนี่สำหรับบรพัฒน์สำหรับประจำเดือนพฤษภาเอ้ยมิถุนา นี่ไง สายย้ายหมดเลยเหมือนเดิมอะ ถ้าเจอสายลดพลังก็ไม่รอดเหมือนกัน ก็อย่างนี้แหละแล้วก็ deck นี้ก็ไม่รู้ว่าซ้ำกับใครหรือเปล่านะน่าจะซ้ำ เพราะผมใช้ deck นี้ในการไต่ rank จาก20 28ถึง50 55นี่ใช้ deck นี้แหละไต่ rank เพราะว่านั่งรอเลยการ์ดบู3ไวเปอร์นี่รอแค่ใบเดียว เพราะใบนี้ได้มานานแล้วแบบว่าไม่ใช่ผิดนี่ได้มานานแล้วจนไม่รู้จะใช้ยังไง60 10โอเคมาเริ่มกันเลย อาจจะนานหน่อยฮะเพราะว่า มัน คิดนานใช้เวลาคิดเยอะ <laughs> เพราะนั่งคิด deck ทุกวันนะว่าจะทำยังไงว่าทำยังไง แต่รู้สึกว่าพื้นที่วันนี้ ถ้ารวมเป็น4การ์ดแล้ว100พลัง item นี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะ deck นี้เล่นยาก ถ้าแนะนำว่าให้ไปเล่นก็ ให้เล่นพวก deck ที่ว่าเพิ่มจำนวนไวๆแบบเอาตอนอย่างเงี้ย deck M ไม่ได้ แล้วก็ buff ใหม่ เมดูซ่านี่เมดูซ่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะ3พลังต่อสู้ว่าจะเก็บไว้เดี๋ยวค่อยมาอัพเมดูซ่าต่อ เดคูล่า ตัวนี้คิดก่อนว่าจะลงดีไหม ก๊อปปี้
ข่าวล่าสุด
ข่าวล่าสุด เอาไปใส่ไปก่อน โอ้ยอโพคาลิปรับมือยากอ๋อแล้วก็สายทิ้งการ์ดด้วย เล่นยาก ยากพอสมควร นั่นแหละมันเริ่มมาแล้ว เนี่ย แต่รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้นะเด็ก
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
โยนี่อ่ะ เสียงพากย์มันดีขึ้นไหมแต่ได้ยินฝั่งตรงข้ามพูดนี่ก็ดีนะ ก็ดี <laughs> แต่มันไม่มีให้ไง มอเบียสว่ะ3อ๋อมันทิ้ง บวก6หรือบวก3น่าขโมยจังเลย โอ้พี่เอ๋ย โอเคเดี๋ยวเบิร์นพลังฝั่งนี้ก่อนสตอม
พายุอยู่ในมือข้า
สแนปไป1ดอก โอเค หลุดดูดมา <laughs> หลุดมา โอเค ชึบ ไวเปอร์ลงไม่ได้ไวเปอร์ลงปุ๊บแล้วต้องเปลี่ยนฝั่งเลยเล่นยาก ถึงบอกเลยว่าเล่นยากอ่ะ เฮเลนโอ้โหไม่น่ารอด ชุบ มวบ ขอแล้วนะ ชนะเฉย
โยเนีย กลับมา
ไอ้ชนะเฉยวะ
ชัยชนะ
ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะสายไปไอ้ ทิ้งการ์ดให้คนอื่นนี่ ก่อนจากกันไป ว่าทีนี้เป็นน่าจะเป็นคลิปสั้นๆ <laughs> ไปหาแบบไปหาหนังสือสอบอะ30ทวิปโย รอ ไวเปอร์ไวเปอร์ แต่ถ้าจะสังเกตมาคือการมันจะสัมพันธ์กันนะ สัมพันธ์หมายความว่า มันจะมี เข้าใจไหมคือบางส่วนของการ์ดเราก็คือมันจะไปซ้ำกับบางส่วนของการ์ดอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่ก็ความสามารถคล้ายๆกัน แบบถ้าเราใส่เด็กกาแล็กตัสอย่างเงี้ยมันก็เจอแต่กาแล็กตัส ว้าวพลังเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า โอ้ย ใส่ไปก่อน อ้าวเด็กปลดลิมิตบ้านแล้ว ไวเปอร์ไม่ออกมาด้วย
ได้เวลาบทให้ละเอียด เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
โยเนีย
ไวเปอร์โอ้ไม่ออก โอ้ไม่ออกมาเลย
โอ้ snap
ขู่ไปก่อนหนึ่งดอก แต่ความรู้สึกว่ามันน่าจะลงฝั่งเนี้ย ต้องรอดูก่อนว่าไวเปอร์มันจะเข้ามือไหม ถ้าไม่เข้าก็ สุ่มดวงกันแล้ว คิดอยู่ว่าจะเอาฝั่งไหน เอาบอบ คอมมานี่ชัน120 4 14ปิ้วปิ้ว มันปิ้วปิ้วใส่วะ โอเค คิดก่อน14เปิดตรงนี้ไม่ถูกไม่ถึง ฉางชีไป แล้วก็มาเบิร์นฝั่งนี้ ถ้าสมมติใส่ฉางชีโอเคได้ ลุย
หอกทุบให้
ยังไงมันต้องลงฮักอยู่แล้วนี่แหละถึงรู้ไงว่ามึงลงฮักนี่ อัดหน้าแม่งมาเลย แล้วก็จะได้ประมาณ90 ชัยชนะที่หอมหวานช่าช่า
ชัยชนะ
แล้ว ก็คือเด็กนี้มันเล่นได้หลากหลายฮะ ก็ถ้าสมมติไอ้ฝั่งเนี้ยมาอยู่ข้างล่างตัวนี้ก็ช่วย แล้วก็แต่ถ้าเข้าครบสูตรก็คือไวเปอร์ใช่ไหม มันก็จะเป็นในพื้นที่นั้นเราก็จะมีคะแนนนำ13คะแนน แล้วมันก็จะยากไงให้แบบบีบให้คู่ต่อสู้คือมันลงฝั่งเดียว ตายสตาย เจ๋ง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  ไม่ได้ต่อคอมโบเลยไวเปอร์นี่ พูดถึงไวเปอร์ไม่ก็มา ถูใบซะด้วยนะ จะเล่นสายย้ายการ์ดอะ ย้ายมาหนึ่ง
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
โยนี่ โอเค โอ้โหโยเนียว่ะ โอ้โห ขอคิดก่อน <laughs> ต้องคิดเยอะๆ โอเคโยเนียแม่งก็ลงทีหลัง เกี่ยงลงฝั่งนี้ใช่ไหม การ์ดต่อเนื่องไวเปอร์เดี๋ยว ใส่ไปก่อน เดี๋ยวไม่มีโอกาสลง ลิ้นโอเคสวยงาม นั่นไง รอตั้งนานแม่งโดนทำลายอีกแล้วไปไอสัตว์เอาไป เดี๋ยวไงอันนี้ได้กลับเนี่ย เด็กกลาง เทิร์นที่5หรอ เทิร์นที่5ใช่ไหม โอ้ยังไงเบิร์นก็ถึง เบิร์นถึงเบิร์นถึงเบิร์นถึง โอเคเก็บการ์ด มันเก็บการ์ดมันคืนวะ
คู่ต่อสู้ snap snap
สเนป เอาตรงนี้ เอาไปตรงนี้ ไว้ตรงนี้ แต่วะ อ่ะลองดู ด็อกเตอร์ดูม มั่นใจไปนะ
โยเนียกลับมา
กูเนี่ยมั่นใจไปเกินไป ถึงปะวะ10เอ้ยชนะเฉย
ชัยชนะ
โอ้ยไม่ได้ต่อ combo นี่เลย combo ไวเปอร์56เรื่องเท่าไหร่นะ55ขึ้นมา6โอเคน่าจะเท่านี้แหละเด็กโอเคเดี๋ยวให้ดู เผื่อใครเจอคลิปดีๆแล้วเอาไปจัดต่อกันได้ แต่ก็ไม่ต้องลอกกันหรอก จัดไงก็จัด <laughs> มีลมมันก็เล่นได้หลายพลิกแพลงและหลายต่อคอมโบกัน มันก็เท่านี้แหละ